เห็นเกมนี้ใน Steam มานานอยากเล่นแต่ไม่กล้าเล่นเองมาดูเพื่อนเล่นน่ะง่ายดี
อืม
ถูก
แล้วให้กูเล่นไอ้เหี้ย ภาพมันสวยเกินอะ
Becoming a part of our close-knit zoo family.
ภาพสวยภาพสวยเกมภาพไม่แย่เลย
Wait, what's this for?
เอาเอาเอาเหี้ยอะไรเนี่ย
ภาพโอ้เหี้ยโดนฉีดยา
You'll find out later.
โอ้
เอ้ยทำอารมณ์คล้ายกับฟานาฟแบบมั้งเราทำงานตอนกลางคืนไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆเอง
อ๋ออ๋อหยิบได้แค่อันเดียวเหรอ อ๋อกด
หยิบทีละอัน
ต้องหยิบทีละอันเหรอ
You planning to spend the whole night on this?
เออใจเย็นสิสัตว์
<chuckles> รีบจังเลยอ่ะ
ไปเขียนไปที่นี่เหรอ
ที่เขียนไว้นู่นเขียนบนรถ โอเคใช่
เฮ้ย เอาเหี้ย
What was that?
นั่น
เออ
ยิ้มหาแม่มึงอะ
There's something in the works that you...
แต่เมื่อกี้แม่งไม่ยอมบอกแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ให้กูกลับมาทำอะไร
This is the refrigeration compartment.
เบสอีก
You need to load the brick trolley.
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเขียวเขาเขียว
สวนสัตว์ใหญ่ เออมาดูหมูเด้งเอาหมูเด้ง
เออ เออ ตัดเหรอ
ต้องเอาไอ้พวกนี้มาตัด
You need to select the giraffe from the list.
อ๋อจีราฟ อ่า แล้วก็คุก
อ๋อเราต้องมาผสมอาหารให้เองด้วยว่าพืชเท่าไหร่ธัญพืชเท่าไหร่
Don't make a mistake with the weight.
คัด
The exact measurement is
what the fuck
ครับ
displayed on the weight indicator.
แล้วกูจะรู้ยังไงอะ
กูจะรู้ได้ไงว่าสามจุดห้าโลอะ
Measure carefully.
หรือว่ามันต้องด้านนี้ไม่ใช่เหรอ ด้านนี้ดิอ๋อง
ไม่รู้อะไม่รู้ด้านไหน
Excellent, Paul. Just
เออ พอเกือบพอดี
คือเราต้องเอาฝั่งขวาถูกเปล่าเดี๋ยวนะธัญพืชอย่างงี้ทำไมมึงถึงเอาใบเลื่อยแบบเดียวกับที่ร้านกูเอามาตัดสเตนเลสมา
Perfect. Now activate the lever to lower the gadget trolley.
ใช้ What the fuck
นี่คือโฆษณาปะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เฮ้ย
อืม
โอ้ เกมอะไรเนี่ย นี่ไง บอกแล้ว
โอ้โฮเหี้ยก้มคอหักตายห่ายีราฟ
อ้าว มันก้มได้
อืมขอโทษนะ
ห่ามึงดูไม่น่าแดกเลยอะ
มันเหมือนสิ่งนั้นเลยอ่ะ
เออ มึงไม่ต้องพูด
ไม่พูดดีฝ่า
เดี๋ยวกูอ้วก
ถ้าอันนี้น่าซื้อมานะดอลลาร์ชอบขี้เรี่ยราด
อ๋อ อัน อัน อันนี้ อันนี้ไง สตาฟใน Planet Zoo นี่ไง นี่
สตาร์ไม่แพ้ในสุด
เออ
แต่ตอนนั้น Planet Zoo ต้องไม่ให้อาหาร
เออ ใช่นะ
มัน มันดูดขี้อย่างนี้แหละ
ดูดขี้งี้เหรอ
Something else.
เนี่ย กูเหมือนสตาฟใน
<chuckles>
Planet Zoo เลย
ไอ้หนุ่มไม่สบายเปล่าเนี่ย
สบายตัวเดียวเลย
ไอ้ตัวนู้นน่ะสแกนไม่โดนอีก
สแกนไม่ได้อีกเนี่ย เอ้า อีห่า
ต้องการอะไร
ต้องการใช่เลยต้องการ นี่ไง
นี่ไงผมควรจะสแกนได้
เกมมันดูโง่ๆวะ
เฮ้ยพี่เอกเล่นเลยนะเว้ย
โอเค
Receiver.
เอ่อ
Don't carry anything into the car.
นี่โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
Everything must be sterile.
เฮ้ย ไม่เอาแต่มีตะขาบเหรอ
อี เอส
อ๋อ เอาขี้มาตรวจ
เอา
กดอะไรอะ
แล้วทำไมมันถึงมีตะขาบวะเตียง
กด E เหรอ
คอต้องยาวนะ
Chill.
เอ้ยเหี้ย
โอ้เหี้ย
Why are you so jumpy?
มึงว้ามาหาแม่มึงอะ
Now you need to load the trolley into the train.
กูเห็นนะ
To do this, press the lever inside the car.
<chuckles> ถ้าไม่มีเสียงว้ามาให้แบบ
เออ อยู่ดีแม่งวาร์ปมาแบบ
<chuckles> อย่างจี้เลย <chuckles>
เทมพาราแลก
ไอ้พาราแลกแปลว่าอะไร
ไม่รู้
Perfect.
อ่ะ
กูดูเหมือนหมอ
Now take the dart from the dart dispenser.
เหรอ
<chuckles> ไม่ก็มันเป็นศัพท์ศัพท์อังกฤษกูนึกว่ามึงจะรู้
ไอ้เหี้ยมันสับหมอ นี่
โอ้
Cool, you've got temper.
ไหน
ยิงเครื่องอยู่นู้นเขียวๆนะ
อ๋อนี่ไง เนี่ยได้เวลาปืนละ
มามีอาวุธแล้วมึงชอบเลย
ชอบ แล้ว reload ยังไงอะ
Good.
อ๋อนี่ไง กด R
Now the only thing left is to dart the sick giraffe.
กระสุนมีนัดเดียวนะเว้ยพลทหารต้องยิงให้โดน
เออ โดนอยู่แล้ว นี่ไง
นี่บีนู่นไอตัวที่นอนอยู่ข้างใน
ใช่เหรอ ไอตัวนั้นป่วยเหรอ
ก็ตัวไหนที่มันชื่อโพล่ะเนี่ยโพมันป่วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเฮ้ยหนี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 ปืนหนีปืนมึงต้องเล็งไกลๆวะ
มึงวิ่งไปไหนอะ เย้
ไอ้แค่มันกลัวกระสุนใครเขาจะยิงสัตว์แบบให้ยาสัตว์แล้วมึงยิงต่อหน้า
เฮ้ย
ปิดประตูแรงอยู่เลยพี่
อ้าว เปิดไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีสิทธิ์เข้า
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เกมมันนานแน่เลย เฮ้ย
Zookeeper is entitled to a service car.
เช
This one's mine.
ี่ย
โอ
If you perform well tonight, you'll get one in the morning.
้ อ้าวเมียหาย
อันรถมันนี่หว่า
โอ้ซิ่งเชียว
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ใครเคาะ
Paul, you entered
ไม่ถึงกูเล่นกูก็อ่านว่า
อืม Put the meat brick for Lily in the parcel drop box แล้ว drop box อยู่ไหนอะ เอา เอาเนื้อไปให้ อ๋อนี่ไง ใช่ปะ
กูดดอปเปอร์
เอ่อ
แกไหนมีเพื่อนไหน
ฮาเอาฮา
ฮาจริง
อ่าจริงอะไรเนี้ย
อย่าบอกนะรีเกมอ่ะ แล้ว แล้วเกมมันไม่มีแบบ ไม่มีหงไม่มีห้ามเลยเหรอ และ และเกมคือดีมาก ไม่มีบงไม่มีบอกกูทั้งสิ้น Parcel drop box มันยังไม่บอกกูเลยเนี่ย
อันนี้
Continue ใหม่ดิ
continue มันจะเป็น continue ไหนวะ
อ๋อนี่ไง โอ้ โอ้
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เย่ แล้วแม่งมีอยู่ล็อตเดียวด้วย อย่างเชี่ยเลย เฮ้ย ลืมลืม อ่านก่อน จะได้จดไว้ เนี่ย ไอ้เหี้ย แล้วกู แล้วมันก็แบบไม่ห้ามกูใส่รีไซเคิลด้วย นี่ ให้ ให้ลูกกินเนื้อสัตว์ เนื้อ เนื้อสัตว์ของสัตว์ อันนี้อะไรนะมาวาลาวาลาบี้
นี่นี่ วาลาบี้วาลาบี้
อืม
ไม่ว่า
อันนั้นมันก็ต้องเป็น สองจุดห้า มันก็ต้องเป็นแบบประมาณนี้อะ
ตรงนี้เลยไอ้เหี้ยเยอะ
โอ้หนึ่ง ตัว สัตว์อาจจะไม่กินเกิน
เกินเกินได้
อ่า เอ่อ ได้นะ
อาจจะเกินไปนิดนึงอ่ะได้
ประมาณนั้นน่ะ
เกินไม่เยอะหรอกเกิน
เออ นี่ไง เฮ้ย แมงไฟในเฟดดี้ปะเนี่ย
โคตรปานาเลยเพอร์เพอร์กายปะ
ฮัลโหลโล
Night Zookeeper, I'm Paul Connolly.
โอเค
วาลาบี้มันคล้ายๆโอ้
ใจหมดเสียงแม่งดังมาก เอ้า
โอ้
โอ้ ดีเลย อ่ะ ลูก หิวใช่ไหม ลูก ลูก ใจเย็นลูก พี่กลัวลูก ลูก สัตว์ ถอยกู
<chuckles> <chuckles> ถ้าจะหิวจริงนะนะมึงมาจ่อรอเลย
เออเดี๋ยวกระทืบหน้ามันไม่ใช่
เออ ก็ยีราฟตอนนั้นมึงก็ดูสามกองมันมีสามตัว
อ๋อ สามกองเฮ้ยจำได้ไงวะจำแม่นวะ
ลี่ไอ เพนนีกับเซลลี่
โอเคไป
แล้วก็ไอตัวเมื่อกี้ แต่ไอสัตว์พวกนี้มันถือ
เออนี่ไงตัวเลือด อิสฮานูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นล่ะ
ขอจิ้มหน่อยลูก
ขอจิ้มหน่อยลูกต้องดูเฉย
โอ้ยนอนให้ตรวจเลือดพอดีนอนปะก็แบบกูกูจำได้แล้ว ถ้ามันฉีดครบทุกตัวก็น่าจะขึ้นทาร์กส่วนมันว่าฉีดนี่มีตรวจเลือดสมมติ
เอออยู่ไหนวะ
วิสัยคืออะไร
ไม่รู้ถามกูทำไมเดี๋ยว
มันอยู่ในหมวด
อ้าว
ฮะ
คืออะไรไม่เห็นมีเลยอืมแบคทีแอนตี้แบคทีเรียใช่มันเป็นของแบคทีเรีย ขอให้ถูกขอให้ถูกสาธุ ต้องห้ามมันให้มันเห็น
เก็บยิงยิง
ตูดตูด
เอ้า
อะไร
ยิงไปแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่
ก็เรายิงยีราฟก็ไม่ได้เป็นไรวะ
ชิบหายแล้วยาผิดเหรอ
มันจะขึ้นพอดีไหม
เออแอนตี้แบคทีเรียอ่ะพอฟูแอนตี้แบคทีเรียไปเลย มาไอสัตว์ กูคาบแล้วไม่ได้แล้วด้วย มา
เป็นหน่อย
เอ้า ยาพิษ ยาเฮียอะไรวะแล้วมันไม่บอกด้วยนะ เริ่มใหม่ อะไรวะ คือกูคาบมาแล้วถึงจะรู้ว่ามันคือยาอะไรโอ้ แล้วมา save ตรงนี้โอ้แล้วยายามันไม่ใช่อ่ะยามันไม่ใช่อ่ะ ทำไงอ่ะ ยามันไม่ใช่อ่ะยามันไม่ใช่อ่ะ แล้วมันยาอันไหนอ่ะอะไรอ่ะกูโง่จริงนะเนี่ย แล้วมันคือต้องอันไหนอ่ะกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้เริ่ม save ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหรัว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 
อืม
อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
ดี
โอ้ย เห็นได้ไงวะ บท disease อ่ะ ในเกี่ยวกับเลือด มากูกูมั่วเลยกูมั่วเลยเดี๋ยวกูเล่นใหม่เดี๋ยวกูเล่นใหม่เดี๋ยวกูต้อง
เป็นนีอยู่ไหนจ๊ะนี่
เป็นนี่ไง
ยิงเข้าหัวแม่ง
นี่ congratulation
Finally
ไฟนารี่ครับไปโง่ตั้งนาน
ไอ้บอยไม่ตัดทิ้งด้วยเฮีย
กู
เหี้ย
เดี๋ยวจะตัดทิ้งตอนกูเลิกโง่
อืม
เดี๋ยวแม่งนัด
นี่ไงโทรศัพท์มาละกูว่าแล้ว
อะไร ใครโทรมา
ส่งมาบนสายพานพี่กลับไปที่หับก่อน
เอ้า
ครับ
เออเฮีย
อุ้ย
เอ้า
ร่วง อ้วกแตก
โง่ได้ไงอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ยาที่โดนฉีดตอนนั้นแบบ
เออน่าใจ
ไม่ปีกระตก
ไอ้บอสไอ้บอสไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ออกไปข้างนอก
ไหน
ทางซ้ายตรงกำแพงเห็นไหม
อ๋อตรงนี้ใช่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 อันนี้แหละ
อ๋อตอนตอนแรกมันศูนย์นี่หว่า
พี่
นี่ครับถ่าย
ตังช็อกมากเลยนะ ถอยมาถอยมาดู
เฮ้ย
อ๋ออ๋อกูเข้าใจแล้วทำไมมันถึงมีนี่กูลืมว่ามึงลง YouTube มึงต้องปิดเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวบิน
เดี๋ยวพี่ออกไปเอ้ยเดี๋ยวพี่บอสเพนเซอร์
ไม่เป็นไรบินบินไปเถอะ
เอ้า
อย่างว่า
Hello?
นี่นี่ กูทำงานกับแก๊งค้ายาว
Consequences of your misdeed.
อะเนี่ย
And now stop whining and go to work.
ทำกับ ทำกับดีดี้เหี้ยค้ามนุษย์
เอ็ดพาโบเอสโกบาร์เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนชิบหาย หนึ่งปิดก่อนไอ้เหี้ยขี้เกียจเซ็นเซอร์ว่ะ
เกมแนวนี้ไม่น่ายิง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องกรีด
โอ้ยังมีชีวิตอยู่ด้วย
กรีดทำไมพี่เออไม่ต้องกรีดหรอก เดี๋ยวก็ตายแล้ว
กูนึกว่าศพตายแล้วไม่ใช่
แรงมาก
ไอ้เหี้ย
ไปเลยแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เนี่ยมีอีกแบบหนึ่งคือพี่ไปช่วยผู้หญิงคนนั้นลงมาเว้ยเพราะว่ามันยังไม่ตาย
เฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรกูไม่ช่วยละ งานกูไม่ไม่ยุ่ง
เอองานพวกกู
ก็มันพูดถึงท่านแม่จริง
ไม่ให้เราช่วยผู้หญิงคนนั้นลงมาแล้วมันเราเนื้อเราจะเอามาจากไหนไอ้เหี้ย
ก็ไม่มีเนื้อ
แต่มันจะไม่มีตัวเลือกกินเนื้อน่าจะ
อ๋อก็ไม่มีเนื้อไม่เป็นไรงานกูเดี๋ยวกูโดนไล่ออกลูกเมียก็ต้องแดก
เออ
บ๊ายบ
อืม
มันมันไปทำอะไร
าย
มันมันไปทำอะไรมาพวกกูไม่รู้กูทำตามหน้าที่
เอ่อหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
แป๊บนึงโลเดียวนิดเดียว
ต่ออันนี้แหละแน่นอน
พอแหละ
โอ้ไม่เป๊ะว่ะ
เหี้ยเกินมาหนึ่ง
เชี่ย
รออะไรอ่ะ แล้ว storage เข้าได้แล้ว งั้นก็แปลว่าที่ storage ที่กอริลลาเอ้ยที่ยีราฟก็เข้าได้แล้วดิ
ไอ้เหี้ย น่ากลัว
เออไอ้นี่ไปด้วยนะไอ้ป๋อไอ้ป๋อ
เฮ้ย
อืม
ไปไอ้กิจก็น่าจะไป
เฮ้ยพิกลิน
พี่กลิ้นอะไรวะ
เดี๋ยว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 เสียงกอริลลาทำไมเหมือนพี่กิจ
อ๋อเออว่าเหมือนเลย
พิกลินเหรอ
อาจจะโหลดซาวด์แทร็กเดียวกัน
แล้วพวกนี้มันจะไม่กระโดดกัดคอมึงกอริลลามันดุไหมเนี่ย
ไม่เป็น
อืม
สัตว์
ไอสัตว์เส้น
กลับบ้านเรารักรออยู่ ว่าน่าจะ ให้กูเดาให้กูให้กูเดา ให้กูเดาถ้ากูเดาไม่ผิด แต่ถ้ากูเดาผิดก็ด่ากูเลย
คุย
ใจเย็นไอ้สัตว์
อ๋อยัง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 
ใจเย็นนะคะ
นี่ไง
ลากอืม
ไอ้ไอ้บอสปืนโต
ไม่ใช่พ่อตาปิดตัวเออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรอะอะไรอะมองไม่ทัน
ต้องยิงวะไอ้บอส ต้องยิงมันปะ
อะไรอะ
เฮ้ยสัตว์สัตว์
ที่มันไปแล้ว
อะไรอะ
กูต้องยิงมันกูต้องยิงมัน
มึงลืมปิดประตู
มันทุบประตูออกมา
ยิงไปแล้ว
ปิดประตูแล้วมันพังมา
อุ้ย
อ๋อแล้วมันไปไหน
ไปไหน
เมื่อกี้ตัวอะไรก่อน
เอาแปลว่ากูต้องครับ
กอริลลาแหละ
กูต้องครับ
ตัวอะไรวะ
เอาแล้ว
อุ้ยอะโอ้โห
โอ้แล้วมันไวแล้วมันไวแล้ว
อ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยชิบหายแล้ว
เนี่ยอะไรอย่างน่ากลัวเลยตัว
แล้วแล้วกูต้องทำยังไงอะทำยังไง กูต้องขับยาเลย
ครับต้องเอาเนื้อให้มันวะ
ใช่หรอ
ไม่ไม่มั่นใจ
เออ อ่า let's go โอ้ check in kosher handle the mutant แล้วกูจะยิงมันยังไงกูจะอ๋อรู้แล้ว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 กู
ลงไปโทรหาด็อกได้
มันมียาขนาดแรงมะ
ฉลาดกูฉลาดกูฉลาด
อะไรวะยาไหน
ฉีดให้มันหลับเหรอ
กูฉลาดกูฉลาดกูฉลาด
โอ้โห
เหี้ยหลายๆอันเลย
โอ้ยเหี้ย
กะ
ครับ
มึงกลัวอันเดียวเอาไม่อยู่เหรอไอ้สัตว์
เอาคุ้ม เออมันมีไซนี่ไงมันมีหัวใจสามดอกตายบอสหนีกระสุนแล้ว
มาพ่อตาปืนโต
หัวใจสามดอกในหัวใจมันหรือหัวใจเรา
หัวใจมันหัวใจมัน
เฮ้ยหัวใจเราน่าจะมีครึ่งหลอดเอาตกใจหมด
โอ้เป็น
สัตว์
<laughs>
ไอตัวที่มันลงเตาสูง
ไม่
ไง
โอ้โห
เฮ้ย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 
ไม่
ไอ้เหี้ยหัวใจเราตายแล้วไอ้เหี้ยหัวใจวาย
หัวใจเราหรือหัวใจมัน แบบว่าเราต้องวิ่งเล่นข้างในว่ะจุดมันมีให้วิ่งเล่นข้างในอยู่
โอ้ยเอาเอาโอ้ยอ้วกอีก
โอ้อ้วกอีกแล้ว
โอ้ย
ทำไมมันคลั่งอ่ะไอ้เหี้ย
เชื้อเชื้อระบาดเชื้อระบาดไอ้เหี้ยแล้วมันมืดอย่างนี้
นี่ไงเรา เราคราฟนานไปไง
ไม่ได้คราฟนาน
คนละตัวแล้วพี่
มันไปไหน
แล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดมาก
ไอ้เหี้ยแต่ช็อตเมื่อกี้น่ากลัวชิบหายเลย
แล้วมันมืดมากมึงอยู่ไหนสัตว์
อยู่ข้างบนป่ะ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
อะไรวะ
กูสะดุ้งเลย
แล้วกูจะตายแล้วโอ้ย
สรุปแล้วหัวใจมันหรือหัวใจเรา
หัวใจมันสิ
หัวใจ เอ้าหัวใจมัน
แล้วเราตายได้กี่ครั้ง
หัวใจมันหัวใจมันแล้วกูมองไม่เห็นแล้วกูมองไม่เห็นแล้วกูมองไม่เห็นแล้วจะทำให้มองเห็นยังไง
ตาขาวๆตามันขาว
แล้วจะทำให้มองเห็นยังไงอะมีเปิดไฟ
ๆไฟมีไฟสวิตช์ปะ
ไม่ใช่นี่กูเก็บยามาอะไรวะมีไฟไหมเนี่ยมีแต่ยาดิเอ้า
ไม่
อะไรเนี่ยยาอะไรไม่รู้อะแต่ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ตามันจะขาวๆอ่ะข้างหน้ามึงปะน่ะ
เฮ้ยเอ้ามัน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 ไอ้เหี้ยเปปเปอร์ตายไอ้สัตว์กูมองไม่เห็น
เอ้า
เปปเปอร์
โอ้ my god
จังหวะนี้เพื่อนกูรีเลย
เพื่อนกูรีเลยอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว new game เลยเหรอ?